บุ๋ม ปนัดดา เผยเหตุเดือดแทนลิซ่าวอนหยุดตรรกะบ้ง เลิกกดดันในจุดที่ไม่ถูกต้อง โดยล่าสุด บุ๋ม ปนัดดาได้เปิดใจกับทางทีมงานข่าวสดบันเทิงออนไลน์ถึงประเด็นดังกล่าว พร้อมกับให้เหตุผลที่ของขึ้นเป็นเพราะว่าตัวเองนั้นเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับกรณีเช่นนี้มาเหมือนกัน และรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง โดยเล่าว่าในส่วนตัวเคยโดนคล้ายๆกันมาหลายจุด อย่างเช่นมีคนโทรมาขอความช่วยเหลือ อยากให้พี่บุ๋มไปช่วยปราบปรามยาเสพติดหน่อย ในพื้นที่หมู่บ้านมีเยอะมาก หรือว่าทำสะพานข้ามชุมชนให้ที ซึ่งบางเรื่องมันเป็นเรื่องระดับจังหวัด มันเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งกลายเป็นว่าพอมาขอปนัดดา ปนัดดาก็เครียด มันเหมือนกดดันกัน ไม่ใช่ว่าเราไม่อยากทำให้ ก็เลยเหมือนกับที่ไปเจอมาอันนี้ คือต่อให้จะเป็นเพจปั่นหรืออะไรก็ตาม คุณไม่ควรดึงน้องเข้าไปทำเรื่องอะไรที่ไม่เป็นเรื่องอย่างนี้ อย่างเช่นทำไมทางเข้าบ้านตายายถึงไม่มาทำถนนให้ พี่ต้องถามก่อนว่า และมันใช่หน้าที่ของลิซ่าไหม คุณก็ไปขอจากอบต.อบจ.นู่น ไม่ใช่หน้าที่ของลิซ่า และก็ยังไม่จบ ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์อีกว่า แล้วทำไมไม่ทำบ้านให้ตายาย คือพี่ก็ไม่ได้ตอบแทนน้องลิซ่า แต่ที่ตอบในมุมของตัวเอง เพราะเคยโดนถามคำถามเช่นนี้เหมือนกัน เพราะว่าคุณตาคุณยายอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา แล้วก็มีคนข้างบ้านถามว่าหลานสาวเป็นถึงนางสาวไทย ทำไมมีงานในวงการตั้งเยอะ ไม่มาทำบ้านให้กับตายาย จนวันที่แกตายก็ยังเป็นบ้านเพิงไม้เดิม ซึ่งพี่ก็เลยตอบว่าอาจจะเป็นเพราะตายายของพี่ท่านรู้ว่าเราทำงานในวงการบันเทิงเหนื่อยขนาดไหน แล้วชื่อเสียงในวงการบันเทิงมันก็ดังไม่ได้นานหรอก ไม่มีใครอยู่ได้นานขนาดนั้น เงินที่ได้มาก็ควรที่จะเก็บหอมรอมริบไว้ เพื่อใช้ในตอนแก่หรือในยามที่ครอบครัวลำบาก ไม่ใช่เอามาสุรุ่ยสุร่ายกับวัตถุนิยมอะไรอย่างนี้ โดยที่ตายายก็ไม่ได้เน้นเรื่องของวัตถุ หรือเพราะแค่ความอยากเสือกของขี้ปากชาวบ้าน คือมันอาจจะเป็นมุมมองของเขาว่าลูกหลานร่ำรวย ทำไมลูกหลานไม่ทำอย่างนั้นอย่างนี้ให้ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างบ้านพี่ไม่ได้มายุ่งอะไรกับเงินของพี่เลย และพี่ก็ดูแลญาติพี่น้องทุกคนในวันที่เขาเสียไป และวันที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วย คือเขาก็จะรู้ว่าเราควรใช้เงินในยามจำเป็นมากกว่า พี่ก็เลยตอบในมุมของพี่เท่านั้น ออกตัวแรงขนาดนี้ เจ๊บุ๋ม เป็นบลิงหรือเปล่า อุ้ยอย่าไปเรียกขนาดนั้นเลย ไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นบลิงหรอก เพราะชุดก็สีชมพูอยู่นะ ทุกวันนี้เห็นไหมแบ็คพิงค์ฉันปั่นวิวอยู่ตอนนี้ ปั่นวิวมันนี่อยู่ พร้อมกับหัวเราะ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเลยนะครับ ขอบคุณครับ